วันนี้ เราก็ มา ปลูกมอนเตล่ากันนะครับ ก็ ลองดู เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ก็ปลูกให้ในบ้านให้มัน ดูดอากาศปรับอากาศดีๆเห็นเขาพูดกันนะ เราก็ลองดูก่อน ลองมากันวันนี้ก็เตรียมดินก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ลองเตรียมดินดู อันนี้ก็เป็นดิน ใบหูกวาง นี่ มอนเตล่านี่มันจะ ชอบขุยมะพร้าวนะครับต้องใส่ขุยมะพร้าวด้วย นี่ต้องใส่ขุยมะพร้าวนะครับ นี่ครับก็นี่ ก็ได้แล้วนะครับอันนี้ดินกับขุยมะพร้าว เราก็ขุยคลุกกัน คลุกกันเพราะต้นนี้ มันชอบขุยมะพร้าวนะครับตัวนี้ชื้นๆหน่อย จะโตเร็ว โอเคนะครับเราก็ใส่นี่ ใส่กระถาง นะครับโอเค เราใส่ไปก่อน นะครับนี่ โอเคครับ อันนี้รากเดินแล้วนะครับนี่รากเดินเต็มแล้ว ดูนะครับ ใส่ลงไป
อันนี้โตเต็มที่ยังคะมอนเตล่า
ยังครับอันนี้เพิ่งจะเริ่มเองครับเนี่ยต้น ยังไม่ได้โตเท่าไหร่เลย
ถ้าโตเต็มที่ก็คือว่า
มันก็จะสูงเป็นพุ่มแตก
ไม่ใบเขาจะแตกใช่ปะ
ใช่ครับใบมันจะเป็นแฉกๆใบก็จะแฉก
จะเป็น แฉก
นี่ก็มีอะไรเราก็ใส่ โรยหน้า ไปนะครับเนี่ย ไหนผู้จะใส่หินใช่ไหม
ใส่หินด้วยค่ะด้านหน้า
โอเคครับเดี๋ยวรออันนี้ก็เราก็ใส่แค่นี้เนาะโอเค เสร็จแล้วเราก็หินวางเนาะนี่ มันจะได้สวยงาม วางอย่าวาง อย่าไปวางเยอะระวังหลบๆมุมนี้หน่อยเพราะตรงกลาง เดี๋ยวมันแตกยอดแตกอะไรออกนะครับ เหมือนกันครับอันนี้ก็ใส่ไปก่อน
อันนี้คือต้นที่สองวันนี้เราจะ
ใช่
ลงกระถางสองต้นเลย
นี่นะครับ ยังไงต้นนี้ก็ต้องใส่ขุยมะพร้าวนะเพราะมันชอบมะพร้าว โอเคครับนะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะวันนี้ก็ได้2ต้น ก็ มอนเตล่าตัวนี้ก็คือมันจะเป็นไม้ฟอกอากาศ ส่วนมากก็จะมาติดประดับไว้ตามบ้านนะครับ ตามมุมบ้านตามอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้อยู่ในร่มได้ ไม่ต้องโดนแดดเยอะ
เขาเรียกว่ามอนเตล่าใจแอน
มอนเตล่าใช่ ตัวนี้ก็ลองดูนะครับ เราเอาไม่ใช่ ที่กำลังเป็นกระแสนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะที่เป็นด่างคราวนี้เราไม่ได้เน้นด่าง
ตัวนี้ไม่ได้ด่างอ่ะ
ไม่เน้น
เราจะปลูกเพื่อฟอกอากาศ
ปลูกฟอกอากาศอย่างเดียวครับเพราะใบมันสวยใช่ เราเน้นใบสวยนะครับ เพราะว่าเราเอาไว้ฟอกอากาศในบ้าน
อันนี้ราคาต้นไม่ได้
ไม่ได้แพงครับหลักร้อย
แพง หลักร้อยเองค่ะ
หลักร้อยครับต้น
เอาความสวยงามเนาะ
ใช่ต้นหลักร้อย เราชอบใบมากกว่าเพราะใบมันโตไปเนี่ยมันก็จะ แตกเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เนี่ยครับลองดูเนี่ยตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยพอ โตอีกหน่อยมันก็จะเป็นแฉกเป็นแฉกตัวนี้จะออกแฉก ใช่ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่ก็เริ่มครับผมโอเค ก็แค่นี้เนาะก็